ห้ามเปลี่ยนที่นะ
ห้ามขยับแล้วห้ามขยับอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยหรือว่าหนูต้องย้ายหรือหนูต้องย้าย
เพราะว่ากดย่อมันเห็นชื่อจางๆพี่ต้องให้คนหา
อย่าขยับพี่นับคนอยู่อย่าขยับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยกูนับผิดเหลืออะไรทำไมทุกคนกระดึกกระดึกมันหายเรื่อยๆเนี่ย
พี่หนูเอาหนูไปห้องอื่นไหม
คุณพุทธครับมาตรงนี้คุณพุทธ กูเหมือนคุยกับผีอยู่เลยตอนนี้นัดอยู่แถวนี้เปล่า เงยหานัดดินัดอยู่แถวนี้เปล่า
เพียเธอเป็นหัวเลย เพียเธอเป็นหัว
นัด มึงถืออะไรก็ได้ให้พวกกูรู้หน่อยว่าอยู่แถวนี้เปล่า เธอรีบถอยหน่อยเออขยับไปทางซ้ายซ้ายพี่ขวาพวกเอง คนจดชื่อกูอยู่ไหน กูจะเป็น ขยับไปทางเนี้ยขยับมายืนตรงนี้มาเนี่ยกูนับแล้วมายืนตรงนี้มาโทรีมานี่มากายหายมานี่มาเอออยู่เนี่ยแหละเออกูจะได้ขายต่อไปนะมึงจดชื่อเล่นก็ได้นะเดี๋ยวกูไล่ชื่อให้โทริน้องโน น้องไฮ น้องเลนอ่ะเนี่ยครบแล้วน้องผา น้องอาเธอร์ไม่ใช่อาเธอร์เรานะอาเธอร์ผู้ชาย น้องกันตะ พี่คุด น้องสีน้ำน้องซีรีส์ น้องซาฟีน่า
พี่คุดอยู่คนเดียวแก
สปองสปองสปอง
น้องสมปองเนาะแล้วก็พี่เบล น้องเบลก็ได้เดี๋ยวเขาอยากเป็นน้องเองชื่ออะไร
เทครับ
เองชื่ออะไร ไอหัวเทแล้วก็มีฮารุแล้วก็มีคนสุดท้ายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมิเกลครับเขาชื่อมิเกล
มิเกลโอเค เล่นแค่นี้นะพี่นับชื่อแล้วนะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครพี่นับซาบีน่าแล้วพี่นับเองแล้วพี่นับเองแล้ว พร้อมนะครับพี่นับ1 ถึง 120นะพร้อมนะ
เขาไม่ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
โอ้เร็วจังอ่ะ
4 3 5 3 6 3 8 9 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 9 70 71 7เอ้ย70แล้วเหรอไวจังวะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วเนี่ย2 นาที ฮารุอย่าพึ่งฮารุอย่าพึ่งไปเพื่อนพี่อยากเล่นฮารุอย่าพึ่ง
พูดเร็วอ่ะ
ชื่อยังอยู่นู่นอยู่เลย
อ๋อไม่เห็นชื่อไม่เห็นชื่อ
เออ พร้อมนะ
ต้องกดชิปค้างตลอดเวลาเลยเหรอวะ
ไม่เห็นชื่อ
ไม่น้องมันปิดชื่อน้องมันปิดชื่อ
โอเค
พี่เช็คจออยู่ พี่นับต่อนะ เมื่อกี้120ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่จะนับเป็น21เนาะ2 23 24 25 26 60พี่ไม่น่าใส่รีเลยวะ
อะไร
รักนะครับไปไหนอะน้องหาย
อ้าว
อ้าวลูกเกมเหรอพับจอเลย
7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนับเลย
2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 100เป็น200แล้วนะครับเหลืออีก100นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 9 40 41 42 43 44 45 46 67 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63พี่61มันหนีไม่ได้ถ้าน้องห้ามวิ่งหนีด้วยนะครับ61 62 63 64 65 66 7 6 6 6 8 6 9 70 7 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 เป็นนะฮารุ
เออ
ห้ามแชร์บัคห้ามขยับหนีนะครับใครโดนโป้งแล้วต้องไปช่วยฮารุหานะครับไม่มีข้อยกเว้นทุกกรณีถ้าสมมติว่าโยนเกมไม่ยอมช่วยหาพี่ขออนุญาตตัดสิทธิ์กาชาเข้าร่วมด้วยนะครับต่อรอบเนาะ แล้วก็ skin ให้ใช้เป็น skin คนเท่านั้นถ้าเจอแล้วโดนโป้งก็คือจบนะครับผม นัดจดคนโดนโป้งด้วยเด้อบางทีมันเนียน พร้อมนะคะไปเลย go go go
รถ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 ว้า
Go go let's go
โอ้ใช้รถขับเลยเออ
แล้วเขาให้ใช้รถขับได้
ไม่คนหาให้ใช้รถไงเมืองมัน แต่พี่ว่าเดินสบายกว่า
สวัสดีครับกัน
นั่นเหรอ
ใช่กันใช่ไหม
โดนเจอแล้วนะครับน้องกันโดนเจอแล้ว
ใช่ผมนี่
เอาแล้วใครเสื้อดำๆอ่ะเสื้อดำใครไม่เห็นชื่ออ่ะใครอ่ะใคร
ยิงไปสกิลเลยสกิลเลยสกิลเลย
ใครครับใครครับอ๋อโอเคครับ
อ่ะพี่เดินตามน้องไม่ต้องเครียดนะเว้ยเกมมันสนุกสนุก น้องโนต้องช่วยหานะ เราต้องไปดูชื่อให้น้องไงว่าใครโดนเจอแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันน้องโนโดนเจอแล้วใช่ไหม
โอ้ชิต
49 วิสุดท้ายครับใครเหลืออยู่พิมพ์ศูนย์ให้พี่จะบอก
เฮ้ย19 วิแล้วเหรอ
49
นี่ครับวาตะชื่อวาตะครับชื่อวาตะ
มีคุณคุดเนาะแล้วก็มี
โอ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนี่ว่า
โอ้เหลือเยอะนะนี่
อ้าวรถ
ทำไม19 วิมันนานจัง
เฮ้ย9 วิมันเร็วจัง
อ้าวเจอใครไม่รู้สองคนเลย
หมดเวลาแล้วครับผม
เจอสองคน
สองคนนั้น
เดี๋ยวพี่จดชื่อน้องที่ชนะนะคนที่เป็นคนหา รวมกันกระลาดทุกคนเลย
ผมว่าตรงนู้นเนียนกว่าว่ะผมว่าตรงนู้นเนียนกว่าคุณพุทธ
เอาไหม
เนียนกว่า
พร้อม
เธอเอาคนช่วยไหม
เอาครับเอา
ก็เล่นเหมือนเดิมนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็กดย่อดีกว่า นั่นแหละ หาเลย
ไปกันหมด
มานี่มานี่คุณมานี่คุณมานี่คุณพุทธ
ผมรู้สึกเหงาจัง ไม่เป็นไรนะ ยังมีผมอยู่บนหัว
ย่อลงย่อคุณหันหลังเข้าหันหลังเข้า เก็บกาแฟด้วย เก็บกาแฟ เก็บกาแฟ
น่ากลัวจังว่าหันหลังเข้า เก็บกาแฟ
หายไม่ได้พิมพ์โหทุกคนจำไว้นะไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีมึงไปเตรียมดักฆ่ามันได้เลยกูเล่นเล่นเล่นเอาไปเป็น story ต่อไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะบอกเป็น story ต่อไม่ได้พี่
เฮ้ยโห
อยู่ทุกคนก็พากันเย็บ
ใครอ่ะเฮ้ยไอ้หนุ่มส่งตัวได้ใครอ่ะฮัลโหล
ไปกินเลยไม่มีใครเจอพี่
อะไร
ไปมาเออพิมพ์ไปเลย500อ่ะพิมพ์ไปพิมพ์ไปครับพิมพ์ไปครับพิมพ์ไปครับ
ทุกคนเหลือเวลาอีก5เอ้ยเหลืออีก4 นาทีนะครับผม
พิมพ์ไปครับ 500อ่ะเสื้อน้ำเงินแล้วก็
แย่มาก แย่มาก แย่มาก
สีน้ำโดนเจอเรียบร้อยเหลือใครนี่เหลือใครพิมพ์
พุทธคุณพุทธ
หัวฮะฮะฮะ
คุณพุทธผมรถคุณพุทธ
เกี่ยงกันเลย
คุณพุทธผมตกรถ
ยิงงอมเลยสมปองกู
โอ้
เกิดชิปค้างไว้ก็เมื่อยมือเหมือนกันดีนะเนี่ย
อ่าไอ้ที่นี่ใครอ๋อพยาบาล
ไอ้เช่นที่ใครพยาบาล
จบแล้วพี่ใหญ่เรามาครับ
อุ้ยพวกนี้คงเกิดตูดบิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
บินเลยเหรอ
โอ้มันรักฟักทองบด
อ้าวนี่ใครเนี่ย เจอแล้วอีกคนหนึ่ง
อาเธอร์เหรอ
ไม่รู้
หรือใครอ่ะ
ชุดฟ้าฟ้าหัวดำดำ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ยมอไซค์
พิมพ์ 500เลยคุณพิมพ์500เลยครับ คุณพิมพ์500เลย
หัวฮะฮะ
เฮ้ยพี่ได้ไงวะ
ตาชิบเราได้ชิบทั้งไปเนี่ย
ไม่หรอ
เฮ้ยเจอคนแล้วใครเนี่ย
เฮ้ย คนกันมอไซค์ว่ะโอเค